ขอสอบถามเรื่องการทำวีซ่าแต่งงาน F หก ค่ะอ่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวมาดามจะสรุปให้ฟังคร่าวๆเนาะซึ่งมาดามไม่รู้ว่าสถานะของน้องผู้ถามเนี่ยอยู่แบบไหนนะ เช่น น้องอยู่ที่ไทยนะคะ หรือบางคนโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยอยู่เกาหลี หรือบางคนถือวีซ่านะคะ เช่นวีซ่า อี เก้า อี เจ็ด อยู่ในเกาหลีเนี่ย step ขั้นตอนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้นนะคะในขั้นตอนแรกก่อนเนี่ยก็คือต้องจดทะเบียนสมรสก่อนค่ะจดทะเบียนสมรสให้ได้ใบสมรสเกาหลีก่อนนะคะ ใครที่จดทะเบียนสมรสไทยนะคะ ไม่มีใบสมรสเกาหลี อันเนี้ยยื่นวีซ่าที่ประเทศเกาหลีไม่ได้นะคะ ดังนั้นสำคัญสุดคือจดทะเบียนสมรสเกาหลีค่ะอ่ะ ใครอยู่เกาหลีอยู่ไทยจดได้ทั้งหมดนะคะ ใครไม่รู้ขั้นตอนจดแบบไหนนะคะ หรือว่าติดต่อเอกสารแบบไหน เอกสารส่งไปเนี่ยมันถูกไหมนะคะ ต้องแปลอันไหนบ้าง มาดามเคยทำคลิปแยกไว้เลยนะคะ ไปหาดู หรือใครอยากสะดวกนะคะ อยากง่ายกว่านั้น อันนี้มาดามรับทำนะคะ รับแปลเอกสาร ใครสนใจงานจดทะเบียนสมรสก็ทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยนะคะ จดได้ค่ะ ติดแบ็คลิสต์อยู่ก็จดได้เลยนะคะ แต่ในส่วนของการยื่นวีซ่าสำหรับคนที่นะคะติดแบ็คลิสต์ต้องรอหลังหมดแบ็คลิสต์ใครอยากรู้ว่าติดแบ็คลิสต์กี่ปีต้องจองคิวไปเช็คนะคะ เช็คแบ็คลิสต์ก่อนที่สถานทูตเกาหลีที่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้เปิดให้เช็คแต่ต้องจองคิวก่อนไป ใครจองเองไม่เป็นนะคะ อันนี้มาดามก็รับจองคิวเช็คแบ็คลิสต์นะคะ ทีนี้ในขั้นตอนแห่งการยื่นวีซ่าแต่งงาน F หก นั้นนะคะสำคัญสุดคือด้านเอกสารของสามีนะคะ ศักยภาพนะคะ ด้านของรายได้นะคะ ที่สถานทูตจะดูว่าคุณมีศักยภาพ ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานที่จะสามารถดูแลภรรยาต่างชาติได้ไหมนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ รายได้ต่อปีภาษีนะคะ ถึงเกณฑ์มาตรฐานนะคะ มีการจ่ายประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็มีที่มาของรายได้แบบชัดเจนนะคะ มันมีเอกสารที่สถานทูตกำหนดอยู่ ใครอยากรู้คลิปเต็มนะคะ ก็ทักมานะคะ เดี๋ยวทีมงานแอดมินของมาดามส่งให้นะคะ มาดามก็เคยทำคลิปแยกไว้เนาะ แต่เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆค่ะ สามีของใครไม่จ่ายภาษี สามีของใครทำงานอาร์ไบต์นะคะ คุณสมบัติเนี่ยมันจะใช้ยื่นวีซ่าแต่งงาน F หก ไม่ได้นะคะ คือยื่นได้แต่ยื่นไปแล้วมันจะถูกปฏิเสธ ดังนั้น ใครที่สามีเอกสารยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ไม่มีเอกสารนะคะรายมีรายได้ แต่ว่าไม่มีเอกสารในการยื่นโชว์นะคะ ไม่มีใบภาษีแบบนี้แนะนำให้เตรียมการก่อนนะ แล้วค่อยยื่นค่ะ ส่วนใครอยากให้มีล่ามคนเกาหลีไหมที่จะคุยกับสามีให้สามีได้เข้าใจนะคะ ในการเตรียมตัวเตรียมเอกสารก่อนนะ อันนี้มาดามก็มีบริการนะคะ งานปรึกษาใครอยากปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะสามีบางคนนะคะ ไม่เข้าใจว่าสถานทูตเนี่ยทำไมต้อง ขอดูเอกสารการงานการเงินนะคะ ใบภาษีนะคะ แล้วก็ส่วนของภรรยาเนี่ยก็ต้องได้ภาษาเหมือนกันนะ ก็ต้องมีผล TOPIK ในการยื่น ถ้าไม่มีผล TOPIK นะคะ ก็จะถูกเรียกไป test สัมภาษณ์นะคะ ดังนั้นผล TOPIK สำคัญมากในยุคนี้นะคะ สรุปทั้งหมดที่พูดมา หนึ่ง จดทะเบียนสมรส สอง ถ้าใครติดแบ็คลิสต์ต้อง รอนะคะให้มันหมดแบ็คลิสต์ก่อนค่อยยื่นนะคะสามสำหรับคนที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะคนที่อยู่ไทยนะคะคือหรือคนที่รายงานตัวกลับมาแล้วนะคะไม่ได้ติดแบ็คลิสต์สามารถยื่นวีซ่าได้เลยนะคะถ้ายื่นแล้วนะคะก็คือรอผลประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะผลสามารถเช็คได้ทางเว็บไซต์ถ้ายื่นแล้วก็คือเช็คผลได้ทางเว็บไซต์นะคะส่วนใหญ่ก็จะประมาณสี่เดือนนะคะส่วนใครไม่มีผล TOPIK นะคะก็รอสถานทูตอาจจะมีการเรียกไปนะคะ test ภาษาหรือสัมภาษณ์ร่วมด้วยนะคะก็ประมาณสักประมาณสามเดือนหรือประมาณสี่เดือนนะคะสถานทูตก็จะมีโทรดังนั้นสำคัญมากนะคะยังไงก็ต้องเรียนภาษาเตรียมไว้เลยนะคะะใครอยากนะคะสมัครสอบ TOPIK นะคะอยากจดทะเบียนสมรสนะคะหรืออยากยื่นวีซ่ามีหลากหลายแพ็กเกจนะคะตั้งแต่ วี ไอ พี เลยดูแลทั้งหมดนะคะหรืออยากได้แบบประหยัดแค่มาดามทำเอกสารให้ใครสนใจอันไหนก็ทักมาที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลย